มี power มีหม้อแปลงไฟนะครับ จะเป็นแบบไฟเอาไปชาร์จกบชาร์จเขียดหม้อแปลงแบตเตอรี่นะหม้อดึงไฟสำหรับใช้กับเครื่องเสียง โทรมาสอบถามไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมนะครับ Power ของเรานะครับมีตั้งแต่ ตัวเล็กๆ Power GM นะครับผมมี FX 600 วัตต์ FX 800 วัตต์ FX 1000 วัตต์ FX 1200 วัตต์ FX 1600 วัตต์ FX 2000 วัตต์ FX 2000 วัตต์ ตัวโมนะครับผม FX 2004 FX 3000 FX 4000 Full Bridge 5,000 Full Bridge นะครับ 10,000 Full Bridge คือเครื่องเสียงเนี่ยข้างบนลงมาข้างล่างใช่ปะปีก่อน คือปีก็เป็นตัวนี้ สายสัญญาณเข้า
ใช่
pre cross เนาะแล้วก็ power
ก็
กลาง
แต่ละตัว
power แต่ละตัว
อันนี้เล่นแบบง่ายๆเลย
อันนี้แบบง่ายๆเลย
เราก็เอา pre ไปเข้า EQ ก่อน
pre ไปเข้า EQ
แล้ว EQ ก็มาเข้า cross
EQ มาเข้า cross
cross เข้า Power
cross เข้า power แล้วก็ค่อยต่อจาก power ไปที่ลำโพง
ใช่
นั่นเองนะครับผมง่ายนิดเดียว ฟังดูแล้วง่ายมากอันนี้ volume จะคุมเลยใช่ไหมครับ
เป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำพันมาแล้ว
ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่ ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่
เบสเปิดเกือบสุดก็ได้
เกือบสุดก็ได้
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่า
เดี๋ยวเราปรับที่ปีอยู่แล้วไง
อ๋อมันคุมไว้ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่
ขอบตรงนั้นเป็นไรน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำพันมาแล้ว
ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่ ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่
เบสเปิดเกือบสุดก็ได้
เกือบสุดก็ได้
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่า
เดี๋ยวเราปรับที่ปีอยู่แล้วไง
อ๋อมันคุมไว้ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่
ขอบตาดำเมื่อไรจะนอนเนาะ ขาแดนอย่าเพิ่งหมดแรงเยอะต่อ จะให้อีกสักรอบช่วงนี้ ขอเสียงคนไม่มีเมียหน่อย ได้จ้าผมขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยเร็วช่วงนี้โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพวกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอจะไม่เอามานั้นไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเบียเมียต้องขอเบียเมียมาช่วยงาน
อันนี้เบสอย่างเดียว
อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณหัว
อันนี้กลางแหลมนี้เบส
อันนี้กลางแหลมใช่ไหม
เพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมา
อันนี้1000 วัตต์
1000 วัตต์
ไว้กันจะเมาไว้กันก็เกรงใจ
volume อยู่ตรงไหน
จะคุยกับแม่
volume อันนี้ volume จะคุมเลยใช่ไหมครับ
เมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญไม่กวน
อันนี้ก็จะเป็น ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่ ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่
เบสเปิดเกือบสุดก็ได้
เกือบสุดก็ได้
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่า
เดี๋ยวเราปรับที่ปีอยู่แล้วไง
อ๋อ คุมไว้ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่
งานนี้เลยไม่ได้เมา
โอเค
ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ผัวไม่อยากเอาเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ ขอกลับก่อนเพื่อนเลยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นยิ่งอยู่เมียบ่นยิ่งอยู่ห่วงห่วงนอน
เมื่อกี้พี่ขันใช้เวลาประกอบไม่เกิน5 นาทีนะ
อ๋อเปล่าเมื่อกี้
ประมาณ ไม่แค่เรายก
หาปลั๊กเสียบอยู่
<laughs> ไม่ถึง5 นาทีเลยนะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะคนทำเป็นนี่คือแป๊บเดียวเลยไม่ถึง5 นาทีแค่เสียบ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 
ครับ
ขึ้นมา เฮ้ยอย่าไปไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยหลับปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญไม่กวนใจ
อันนี้ line in
พอยกแก้วดื่มแล้ว
out
อันนี้โทรศัพท์
เข้าไป เธอคอยสะกิด
สัญญาณมาจากโทรศัพท์
เอาไว้งานนี้เลย
อันนี้เป็นกลางแหลมอันนี้เป็นเบส
งานนี้เลยไม่ได้เมา
อันนี้เป็น line in
line in จากโทรศัพท์มา
line จากโทรศัพท์
อันนี้เป็นกลางแหลม
อันนี้ก็จะเป็น output กลางแหลม
อันนี้เบส
เบส อันนี้เบสนะ อันนี้ก็จะมี
เบสก็ปรับข้างหลังเลย
อันนี้ก็คุมเบสอีกที
ใช่เป็น volume เบสตัวนี้ ตรงนี้เป็นปรับความถี่ซ้ายขวา
ความถี่ซ้ายขวาอยากได้ แบบลึกแบบหนาแบบยังไงก็
ครับเป็นความถี่ของเบสเอา
เบสประมาณนั้นนะ แล้วก็ ค่อยมาไล่ ต้องแบบว่าไล่กลางแหลมก่อนเคลียร์เสียงให้แหลมใสหรืออะไรประมาณนั้น แล้วก็ค่อยมาไล่เบส
ก็ได้ครับ แล้วแต่เราเป็น
ได้ใช่ไหม
volume เปิดปิดนี่แหละ
volume รวม
เออ อันนี้เป็นแหลม
แหลม
อันนี้กลาง
กลาง
อันนี้กลางเบส
กลางเบส
อันนี้เป็นเบส
เบส
อันนี้เป็น
balance
loudness
loudness
ตรงนั้นเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้ว
ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่ ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่
เบสเปิดเกือบสุดก็ได้
เกือบสุดก็ได้
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่า
เดี๋ยวเราปรับที่ปีอยู่แล้วไง
อ๋อ คุมไว้ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่